สวัสดีครับผม Sam นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ United Honda นะครับอยู่กับน้องศิลานะครับนะเป็นเจ้าที่ฝ่ายขายแล้วก็อยู่กับพี่กันที่เป็นแฟนเพจของผมนะครับจะมา test drive รถCRV นะครับวันนี้ผมมา test drive รถ CRV ดีเซลเทอร์โบ 1,600 เทอร์โบตัวท็อปสุดนะครับน้องศิลาแนะนำตัวคร่าวๆหน่อยครับ
สวัสดีครับผมศิลาครับเป็นเจ้าที่ฝ่ายขายของบริษัท United Honda นะครับ
นะครับน้องศิลาเป็นฝ่ายขายนะครับ เดี๋ยวเข้าเรื่องเดี๋ยวเราไป test กันเลยนะครับเดี๋ยวก็รับชมตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวคันนี้นะครับปะเราไปด้วยกันครับผม
ฉันจะเบรกมืออย่างนี้ไงเลยงง
โอเคนะครับผม Sam นะครับเดี๋ยวจะให้น้อง ศิลาเป็นคนแนะนำวิธี แนะนำการวิธีการใช้รถนะครับเจ้า 2019 CRV 1,600 ดีเซลเทอร์โบนะครับน้องศิลาแล้วยังไงนี่เป็นเกียร์ไฟฟ้าใช่ไหมตรงนี้
ครับตอนนี้ในส่วนของ CRV นะครับรุ่น 1.6 Diesel Turbo นะครับเราจะใช้เป็นเกียร์ CVT อัตโนมัติไฟฟ้า 9 สปีดแล้วนะครับ
สังเกตดูว่าพี่กันว่าจะไม่มีคันเกียร์นะครับไม่มีคันเกียร์นะครับ
ตอนนี้ก็จะใช้งานง่ายมากขึ้นนะครับเพียงแค่กดปุ่มแค่นั้น
กดปุ่ม DS ตรงนั้นใช่ไหมน้องศิลานั่นคือเกียร์เดินหน้านะครับ
ใช่ครับตอนนี้เป็นเกียร์ D ก็คือเป็นเกียร์เดินหน้าปกติ
โอเค
นะครับถ้า S เป็นการใช้โหมดสปอร์ตเพื่อสัมพันธ์กับ Paddle Shift นะครับในการปรับเปลี่ยนเกียร์แบบ manual
N นะน้องศิลาข้างบนแนะนำปุ่มทั้งหมดเลย
N ตัวนี้จะเป็นเกียร์ว่างนะครับส่วนเกียร์ถอยหลังก็คือจะเป็นตัว R นะครับใช้เป็นการกดดันลงนะครับผมส่วนตัว P ก็คือเป็นเกียร์ park คือกรณีที่เราจอด
ครับผมแล้วปุ่มขวามือเนี่ยน้อง
ขวามือนะครับตอนนี้ CRV ใหม่เราจะเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะครับ
เป็นเบรกไฟฟ้า
วิธีการใช้งานก็คือง่ายครับแค่ดึงขึ้นก็เป็นการ
เบรกไฟฟ้านะครับ
แล้วก็จะมีในส่วนของเบรกโฮครับ
A ก็คือ auto A off ตัวซ้ายมือน้องศิลา
ใช่ครับก็คือกรณีที่นะครับเราเข้าเกียร์ D เหยียบเบรกค้างไว้นะครับระบบจะทำการดับเครื่องยนต์ให้เพื่อเป็นการ save น้ำมันนะครับแล้วก็จะมี Econ Mode
พี่กันเขาเป็นแฟนเพจผมนะครับก็วันนี้ก็นัดกันมา test CRV นะครับก็พร้อมยังพี่กัน
พร้อมครับ
ครับ belt แล้วนะ
ผมสงสัยจุดนึงเนี่ย
ครับผม
เบรกโฮนี่คือยังไงครับ
เป็นเราเรียกว่าเป็นระบบช่วยเบรกครับกรณีที่เราขับรถในเมืองนะครับการใช้งานก็คือกดเบรกโฮเพื่อ standby ก่อนนะครับแต่เบรกโฮทำความสัมพันธ์กับ safety belt ของผู้ขับขี่ด้วยนะครับ
ต้องคาด belt ถึงจะทำงาน
ใช่ครับงั้นก็เดี๋ยวพี่กันลองกด
ลองนี่เข้าเกียร์ก่อนเข้าเกียร์เลย
นะครับ
เหยียบเบรกเข้าเกียร์ตัวนี้เข้าเกียร์ เข้าเกียร์แล้วใช่ไหมลองปล่อยคันเร่งอย่าเพิ่งลองปล่อยคันไหลใช่ไหมครับอันนี้กดเบรกโฮครับกดไปเลยเหยียบเบรกก่อนแล้วกดเบรกโฮ
ครับ
อันนี้ถอนเท้าออกมารถจะอยู่กับที่เห็นไหมครับ
ครับ
นี่คือเบรกโฮ หมายถึงเราสามารถใช้งานในลักษณะเบรกโฮแล้วก็เข้าเกียร์ได้มันจะเบรกถ้าเราจะปลดเบรกโฮเราก็แค่แตะคันเร่งมันก็ ปลด
อ๋อแต่คันเร่งไปเลย
ใช่ครับ
automatic ประมาณนั้นใช่ไหมน้องศิลานะ
ใช่ครับผม
โอเคนะครับเดี๋ยวพี่ปลดก่อนครับผมปลดก่อนก็คือกดเบรกโฮอีกทีก็ได้ N
ผมกด N นะโอเค
นะครับ โอเคพร้อมนะเดี๋ยวน้องศิลาจะให้พี่ขับไปทางไหนยังไงแนะนำตัวนิดนึง
ก็เส้นทางการ test drive ครับก็จะเป็นลักษณะวงกลมนะครับก็คือออกจากถนนใหญ่นะครับยูเทิร์นใต้สะพานแล้วก็มายูเทิร์นใต้สะพานอีกทีหนึ่ง
ครับผม
อ๋อยูเทิร์น
โอเคนะพี่กันโอเคนะ
ครับผม
ครับโอเคครับ
โอเคนะครับอ่ะไปเดินหน้า โอเคนะครับผม Sam นะครับกำลัง
เหยียบ
test drive ทดลองขับ
เนี่ยโฮอยู่ใช่ไหม
รถ
กดเหยียบคันเร่งไปเลยใช่ไหม
CRV นะครับ 1,600 เทอร์โบ
อ่า
1,600เทอร์โบตัวนี้เป็นดีเซล1,600เทอร์โบเป็นท็อปสุดน้องศิลาตัวนี้ขับ4ใช่ไหมครับนะ
ตัวนี้ขับสี่ครับผม
ขับ4ราคาเท่าไหร่อ่ะน้องศิลา
ราคา1,699,000ครับตัวนี้
1,699,000ตีว่าล้านเอ๊ะสีนี้เป็นสีพิเศษหรือเปล่า
ครับผม นั้น สีตัวนี้เป็นสีขาวมุกครับขาวมุกเพิ่ม 12,000ครับสีดำเพิ่ม 8,000ครับ
อืม มืออ๋อถ้าขามุกเพิ่ม12,000นะครับ
ใช่ครับ
โอเคนะพี่กันนี้เบาะเบิกพับโอเคยัง
โอเคครับ
หมายถึงว่าปรับตำแหน่งเบาะใช้ได้แล้วนะ
ได้กำลังดีเลยฮะ
โอเคโอเคไปเรื่อยๆละเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายยาวๆไปเรื่อยๆนะครับ
ยังไม่ชินเบรกรู้สึกจะเราไม่ชินเบรก
เนี่ยอย่างที่ผมบอกไอ้น้องนั้นถามผมเมื่อคืนว่าพี่ run-in พันจำเป็นไหมผมบอกว่า
ต้องชินเบรกก่อน
ผมบอกว่า มันไม่จำเป็นก็เหมือนจำเป็นล่ะเพราะรถใหม่ป้ายแดงเนี่ยน้องจะต้องเรียนรู้เรื่องเบรก
ระยะเบรกไม่เหมือน
เรียนรู้เรื่องคันเร่งเรียนรู้เรื่องพวงมาลัยไวไปหรือเปล่าอะไรงั้นนะครับ
แต่เบรกนิ่มดีนะ
เป็น
เบรกนิ่มดีแตะนิดนึง
ไฟฟ้าหมดแล้วตอนนี้
ต้องก็คือเราต้อง เบาเท้านิดนึง
ครับผม
เพราะว่ามันจะนิ่ม
โอเคนะครับเมื่อกี้ลืมให้ดูเมื่อกี้Honda Sensing ทำงาน ก็คือ ระบบเลี้ยวแล้วมันจะ ถ่ายรูปกล้องถ่ายรูปมาที่จอกลางครับผม
อ๋อ
แต่เฉพาะเลี้ยวซ้ายนะครับไม่เลี้ยวขวา
อ๋อถ้าเลี้ยวขวามันจะขึ้นไหมฮะ
ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นครับเลี้ยว
ไม่ขึ้นครับ
อ๋อ
ขวาคือว่าใช้ตามองขวามือ
เหรอ เอาทำไมนึกว่ามันขึ้นหมดอ๋อมันเห็นชัดมั้ย
ไม่ ใช่ใช่เป็นอย่างนั้นครับผมโอเค โอเคได้ทดลองกดคันเร่ง1,600เทอร์โบนะครับ160แรงม้าแรงบิด400กว่าใช่ไหมน้องศิลาประมาณ 420 350 นิวตันเมตรเหรออ๋อ 350นิว
ตัวนี้ 350นิวตันเมตรนะครับผม
แรงบิดเยอะทีเดียว
ตันเมตร
ก็ช่วยในเรื่องของออกตัวเร่งแซงครับขึ้นเนินลงเนิน
ตอนนี้ผมนั่งอยู่ใน CRV ดีเซล1,600เทอร์โบนะครับนั่งกัน4คนนะครับก็มารอ test drive กันเกือบจะ full scale 4ที่นั่งหน้า2หลัง2นะครับ ความเร็วตอนนี้ก็60กว่าๆนะครับ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์10 speed ใช่ไหมครับ
9 speed ครับ
9 speed นะอ๋อพี่จำผิด
ใช่ครับ
ตัวนี้ เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับเกียร์อิเล็กทรอนิกส์9 speed นะครับ Honda CRV นะครับ ตอนนี้ดอกเบี้ยเท่าไหร่อะน้องศิลาคันนี้ถ้าตอนนี้ที่ศูนย์
แคมเปญของ CRV นะครับมีแคมเปญให้เลือกหลากหลายทางเลือกเลยนะครับถ้าเกิดลูกค้าเน้นเรทดอกเบี้ยต่ำนะครับก็จะมีดาวน์
เออ
25%นะครับดอกเบี้ย 0.69 4 ปี
069เหรอครับ
ใช่ครับผม หรือถ้าลูกค้าอยากรับข้อเสนอเงื่อนไขช่วยผ่อนนะครับก็จะมีช่วยผ่อน
อืม
3,000 นาน 12 เดือน
12 3 3 6 30,000
นะครับ ก็เหมือนกับได้ส่วนลดเลยครับ 36,000ครับผม
เออ 36,000 นะครับ เป็นไงบ้าง โชเฟอร์คนขับพี่กันเป็นไงบ้าง
ดี อัตราเร่งดี
อ่ะโอ้ดีใช่ไหมครับอืม
ก็
ก็ผมว่ายกประโยชน์ให้กับ
นิ่มนวลหมด
แรงบิดนะใช่ไหม
ครับผม
อัตราเร่งในเรื่องเมื่อกี้เราออกตัวการออกตัวเมื่อกี้เนี่ยแรงบิดนะครับ
คือแรงบิดต้นเนี่ยดีละ
อ่า ใช่ครับผมได้นะครับก็โดยรวมแล้วถือว่าเป็น SUV ตัวนี้เนี่ยเป็น SUV แท้ๆนะครับเป็น SUV แท้ๆไม่ใช่ SUV ดัดแปลงนะครับ ก็คือช่วงล่างอิสระทั้งหน้าและหลัง ด้านหน้าก็เป็นแมคเฟอร์สันด้านหลังก็จะเป็น multi-link Honda จะใช้
ครับ
multi-link ถ้าเป็น Toyota ก็จะเรียก double wishbone นะครับ 2018 2019 CRV นะครับ ขับ 4 1,600 Diesel Turbo เดี๋ยว น้องศิลาจะแนะนำ พี่กันเรื่องการใช้งานอย่างอื่นยังไงบ้างอะครับ เป็นต้นว่าการควบคุมเครื่องเสียงควบคุมการรับโทรศัพท์อะไรต่างๆเนี่ย
ครับผม ก็ในส่วนของเครื่องเสียงนะครับของ CRV ตัวใหม่นะครับก็ตัวนี้จะเป็นหน้าจอนะครับ7 นิ้วที่เป็นระบบสัมผัสนะครับ
หน้าจอสัมผัสนี่ครับตอนนี้
ใช่ครับถ้าในส่วนของ
เดี๋ยวพี่กันตรงไปเรื่อยๆตรงไปเลยครับไม่ต้องเข้าใน
ตัวขับ 4 นะครับผมขับ 4ก็จะมีรองรับในส่วนของเรื่องระบบนำทาง
ขับสี่
Navigator นะครับ
ตัวนี้มีเนด้วยใช่ไหมครับ
มี Navigator ด้วยครับผม
โอเคอ๋อโอเคเปิดเลยครับผมโอเค
ตัวนี้ นะครับ
เอาถือโอเคอ๋อโอเค
แล้วก็จะมีในส่วนของรองรับพวกมัลติมีเดียฟังก์ชันต่างๆเช่น
หมายถึงรองรับโทรศัพท์สมาร์ทโฟน
สมาร์ทโฟนครับ Apple CarPlay นะครับกรณีที่ใช้ iPhone นะครับผมสามารถเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน
Apple CarPlay ครับผม
iPhone
เบรกดีเกินใช่ไหมต้องตามใช่ไหม
<laughs> นะครับ
ก็ต้องปรับตัวเพราะว่าไม่ใช่รถที่ขับประจำ
อืม อ๋อนี่ตั้งให้กลับศูนย์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ
แล้วก็สามารถดูในส่วนของรายละเอียดนะครับค่าเฉลี่ยต่างๆผ่านหน้าจอเครื่องเสียงได้
อื ม
นะครับเพราะปกติเราจะดูผ่านหน้าจอ TFT เราก็สามารถดูตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับผมครับผมครับครับ
นี่
อืม
รวมไปถึงก็จะมีในส่วนของการแสดงผลของ Lane Watch ที่ขึ้น ตรงหน้าจอเครื่องเสียงนะครับแล้วก็รองรับในส่วนกล้องหลัง
ครับผม
ที่ปรับได้3มุมมอง
เดี๋ยวพี่กันก็ตามคันขาวนู่นไปยูเทิร์นกลับข้างหน้านู่นเลยนะ ก็ถือว่ามิดในส่วนของผมนะครับผมนั่งอยู่ตอนหลังนะครับผมนั่งตอนหลังก็ถือว่าโอเคนะมิติตัวรถเนี่ยคือความกว้างความยาวความสูง ไม่มีปัญหาในเรื่องของการนั่งการใช้งานนะครับแล้วก็ผมว่าผมให้ความรู้สึกที่โปร่งโล่งสบายด้วยซ้ำไป นะครับ คนขับเป็นไงบ้างครับพี่ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ก็นิ่มนิ่มนวลดีนะ
นิ่มใช่ไหมออกนิ่มใช่ไหม พี่สาวพวงมาลัย <laughs> โอเคนะครับ
คือมันต้องขับยาว
พวงมาลัยนี่เป็นไฟฟ้าพี่อาจจะไวนิดหนึ่งอาจจะ test ได้ครับผมนะ อัตราเร่งเป็นไงบ้าง
ๆก็โอเค
ไม่น่าเกลียดนะ
ฮะ
วิ่งต่างจังหวัดนี่ชิวๆสบายๆอ่ะนะ
ครับ
ประหยัดน้ำมันด้วยดีเซล เดี๋ยวใกล้ถึงศูนย์แล้วเดี๋ยวพี่กัน test ระบบ Lane Watch หน่อยนะฮะ ไอ้ตัวนี้มี
ต้องเลี้ยว
Honda Sensing มาให้กี่อย่างครับ
มีในส่วนของ
ไปก่อน
Lane Watch นะครับ
นี่
ตัวเดียวใช่ไหมครับ
อย่างเดียวใช่ครับ ยังไม่มีในส่วนของเรดาร์เหมือนกับตัว Civic ตัวใหม่นะครับ
เดี๋ยวพี่กันเอานิ้วแตะตรงนู้นหน่อยไม่ใช่แตะกดตรงปลายเลยกดตรงปลายกดเลย
อ่ะ
นี่ไง นี่เปิดแล้วนี่คือ Lane Watch นะครับ1ใน 5ของ Honda Sensing นะครับ กล้องจะอยู่ตรงนู้นนะ
ฝั่งซ้ายครับ
ที่หน่อยแล้วก็ มีปุ่มควบคุม control อยู่ตรงเป็นก้านปัดตรงนั้นปัดอะไรปัดน้ำฝนใช่ไหม
ไฟเลี้ยวครับ
เปิดก้านไฟเลี้ยวนะครับก้านไฟเลี้ยวเราใช้งานนี่ครับ น้องๆจะเห็นนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ากล้องจะ ถ่ายภาพวิดีโอด้านซ้ายเนี่ยมาสู่จอ display ตรงกลางนะครับเพิ่งเป็นมุมอับด้านซ้ายนะครับตอนนี้ขึ้นไปเลยก็ได้นะครับนี่ก็คือ Lane Watch นะครับ1ใน 5ของเทคโนโลยีมาตรฐานความปลอดภัยในเชิงป้องกันปรับในเชิงป้องกันนะครับของ Honda Sensing เขานะครับภาพตามที่ท่านเห็นนะครับ โอเคไปจอดเข้าที่เลยก็ได้นะครับ
เดี๋ยวจอดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเดิน
จอดตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเราคุยกันก่อนก็ได้จอดนะครับโอเค เป็นไงบ้างเดี๋ยวนะน้องกลาก็จดเข้า
นะฮะพอเราเบรกค้างไว้ปุ๊บ
เบรกค้าง
auto stop ทำงาน
นี่คือระบบนี่แหละให้ดู
เครื่องยนต์ เครื่องยนต์จะทำการดับให้นะครับ
เดี๋ยวเรามาดูนะครับ นี่คือ auto stop หยุดทำงานแล้ว
ใช่ครับ
นะครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ดับแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
อันนี้สตาร์ทแล้วครับ
แต่แอร์ ตอนนี้ดับหรือยัง
เมื่อสักครู่นี้คือเครื่องยนต์ดับครับแต่แอร์ยังทำงานอยู่นะครับกรณีที่เราเข้าเกียร์
แล้วตอนนี้
D แต่ตอนนี้พี่กันเนี่ยกดมา N แล้วอันนี้เครื่องยนต์เขาสตาร์ทขึ้นให้อัตโนมัติครับผม
อ๋อ
เมื่อกี้มันสตาร์ทตอนเมื่อกี้ผมเหยียบเบรกกับมัน
อ่าใช่ครับ
พอปล่อยเบรกปั๊บมันสตาร์ทเลย
ลองพี่เหยียบเบรกหน่อยเหยียบเบรกเข้าเกียร์
ใช่ครับ เดี๋ยวลองเหยียบเบรกค้างไว้นะครับ
เหยียบเบรกไว้ก่อน
แต่ว่าผมอันนี้ก่อนนะฮะคือต้องแจ้งนิดนึงคือในส่วนของไอ้ โหมดตัวนี้นะครับเขาจะทำงานตาม ในส่วนของ เขาเรียกว่าระบบรอบเครื่องยนต์หรือว่าในส่วนของ ตัวนี้คือจะไม่ทำงานตลอดนะครับเพราะบางทีลูกค้าแบบพอเหยียบเบรกแล้วทำไมเครื่องไม่ดับ
อืม
นะครับมันจะมีการทำงานของเขาอยู่นะครับ
ไม่พร่ำเพรื่อว่างั้นดีกว่านะครับ
ใช่ครับแต่เวลาเราปุ๊บเข้าเกียร์ D เหยียบเบรกค้างไว้เครื่องดับขึ้น auto stop ทำงานก็จะเป็นการดับเครื่องยนต์แต่เปิดตัวแอร์ไว้ให้นะครับเวลาพี่ปล่อยเบรกปุ๊บเครื่องจะสตาร์ทให้อัตโนมัติ
อืม ตอนนี้พี่การเหยียบเบรกอยู่ใช่ไหมครับ
เหยียบเบรกครับ
แต่เมื่อสักครู่เขาทำงานไปแล้ว
ทำงานไปแล้วใช่ไหมครับ
<laughs> นะครับอันนี้ก็เลย
ตอนนี้ถ้าเกิดเราเข้า N
เขาเอ็น
อันนี้เป็นเกียร์ว่างครับ
เดี๋ยวปล่อยคันเร่ง
ก็ปกติเป็นเรื่องปกติ
ครับผม
ตอนนี้ก็ถือว่าเข้าโหมดปกติ นะครับ ก็เครื่องยนต์ก็สตาร์ทปกติแอร์ก็ทำงานปกติโหลดปกตินะครับ โอเคนะครับ ก็ผม Sam ขอขอบคุณน้องทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ถ้าท่านสนใจจะ test drive รถนะครับ ไม่ว่า CRV คันนี้ หรือ Civic 1,500 Turbo RS สีน้ำเงินคันนู้นนะครับ ก็ทางศูนย์ United Honda ก็ยินดีนะครับ มาได้นะครับ ตลอด 7 วัน ศูนย์เปิด
อ่า
7 วันใช่ไหมน้อง
เปิดทุกวันครับไม่หยุดครับ
แล้วเบอร์โทรของศูนย์เบอร์อะไรบ้างนะ
เบอร์02ครับ432 2222ครับผมหรือติดต่อผ่าน add ไลน์นะครับ United Honda นะครับพิมพ์ at ข้างหน้านะครับแล้ว
at แล้วก็ United Honda
at แล้วก็ United Honda ครับก็สามารถ
ในไลน์ใช่ไหมครับแล้ว Facebook อะพี่เห็นว่ามี Facebook
ใช่ครับผม Facebook ก็มีครับFacebook United Honda เลยครับผม
United Honda นะครับเบอร์น้องศิลามีเบอร์ส่วนตัวไหมถ้ามีคนสนใจอยากสอบถามขอเจอเลยครับ
ครับผม มีครับผม มีครับผม เบอร์โทรศัพท์ผมนะครับ094นะครับ971 9889ครับสามารถโทรสอบถามได้เลย
ขอทวนอีกครั้งพี่จำ094เลยนะ094
094ครับ971 9889ครับ
โอเคนะครับ ผม Sam นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทางศูนย์ United Honda นะครับ ที่เอื้อเฟื้อให้ผมมา test drive มาทดลองขับเจ้า CRV 1,600 ดีเซลตัวท็อปคันนี้นะครับ ก็โดยรวมก็ยืนยันว่าเป็นรถดีที่น่าใช้นะครับ หากท่านสนใจก็มาที่ศูนย์ Honda United Honda ได้เลยนะครับ หรือว่าศูนย์ Honda ใกล้บ้านท่านทุกที่แหละนะครับ ทุกที่ยินดีต้อนรับ โอเคครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ